ของสุดท้ายตลาดหุ้นไทยสิ้นปี ห้าห้า ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย เลยหรือไม่หรือจะพักฐานก่อนมองข้ามช็อตไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกับกลยุทธ์การลงทุนและหุ้นเด่นน่าสนใจวันนี้กับผมณัฐวุฒิ รุ่งวงษ์และรายการเพื่อนนักลงทุนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนครับวันนี้แหมเรามาเต็มคณะครับนะฮะ
ครับ
ท่านที่อยู่ซ้ายมือผมนี่ไม่ต้อง แนะนำฮะคุณฉุยฮะทวีรัตน์ พัฒวีวงศ์
มาทำไม
พอดีคุณฉุยวันพรุ่งนี้มีภารกิจฮะ
ใช่ฮะ
ก็เลยจะมาสลับเวรกับผมในวันนี้
ครับ
นะฮะแล้วที่สำคัญในวันนี้มีหุ้นเด่นๆมาฝากสองสามหลักทรัพย์นะฮะ
อ่าฮะมาพูดคุยกัน
ผมผมฟังชื่อดูแล้วน่าสนใจนะครับหลายท่านนี่เตรียมปากกากระดาษเตรียมจดเลยนะฮะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งขวามือผมก็อาจารย์ชอโชติวงศ์นะครับอาจารย์ชอก็วันนี้เนี่ยก็จะมาคุยกัน ประเด็นก็คือว่าขึ้นมาเนี่ยมันเยอะเกินเหตุหรือยังหรือว่าจะวิ่งทีเดียวทะลุพันสี่ร้อยไปเลยในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ
ครับ
ในช่วงเช้าวันนี้ตัวดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของไทยก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก จุดนะฮะแล้วก็ชนิดที่ว่าไม่ค่อยจะเกรงใจใครใครสักเท่าไหร่วันนี้ทั้งที่ว่าไปแล้วในตลาดทุนแถบย่านภูมิภาคเอเชียเขาพักฐานนะหลังจากที่ทะยานขึ้นมาแรงเมื่อวันศุกร์วันศุกร์ที่ผ่านมานั้นตัวดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของเมืองจีนนั้นทะยานบวกขึ้นไป สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงมากที่สุดวันหนึ่งในรอบ สี่ ปี หลังจากที่ค่อนข้างจะซบเซากับการที่มีมาตรการรัดเข็มขัดแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจของจีนชะลอตัวแต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวออกมาของทางจีนเนี่ยบ่งให้เห็นว่ามีการฟื้นตัวตัวทางด้านดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของตลาดหุ้นเมืองจีนก็เลยฟื้นตัวขึ้นจากจุดต่ำสุดแน่นอนนะครับพอขึ้นมาเยอะก็โดนขายทำกำไรสลับลงมาบ้างของเราซึ่งค่อนข้างจะอ่อนไหวกับทางฮ่องกงฮ่องกงขึ้นขึ้นตามนะฮะฮ่องกงลงลงตามเนี่ยนะครับปรากฏวันนี้นี่ฮ่องกงเริ่มที่จะลงนะครับมีการปรับตัวพักฐานกันลงมานะฮะ ช่วงเช้าที่ดูนั่นก็ปรากฏว่าเป็นการ ลดลงมาในประมาณสักเกือบร้อยจุดได้เหมือนกันนะฮะสำหรับทางด้าน ดัชนีหังเส็งนะฮะแต่ว่าท้ายๆนี่ ราคา real time นี่ก็มาเหลือ ออกมาติดลบนะ real time นี่สดๆเวลาร้อยสามสิบห้าจุดเมืองไทยเนี่ยช่วงเช้าทะยานนี่ไปเฉยพันสามร้อยหกสิบห้าแล้วก็ อ่อนตัวลงมาปิดเหนือระดับพันสามร้อยหกสิบจุด ที่จะคุยกันไปเนี่ยในวิวในมุมมองผมนี่คือผมมองว่าอย่างนี้ว่าผมไม่ขัดศรัทธาหรอก
อ่าฮะ
ไอ้เรื่องที่ว่าจะขึ้นจะไปพันสี่เนี่ยเผลอๆไปพันห้า
อ่าฮะ
เศษๆเนี่ยแต่ปีหน้า
อ่าฮะ
รอบหน้าเที่ยวหน้า
ครับ
รอบนี้นี่มัน overheat นะหรือว่า overbought กันไปหรือยังนะครับคงงอยากให้อาจารย์ชอช่วยดูก่อนนะครับ
ฮะ
ว่าการที่ขึ้นมาระดับแถวประมาณนี้ถ้าเอาเครื่องมือเครื่องไม้ทางเทคนิคนะครับตัวที่นิยมดูอาจารย์ชอเป็นไงครับ
กราฟว่ายังไงคุณชอ
ครับ
ครับเดี๋ยวลองดูกราฟนะครับ
อ่า
ถ้าดูกราฟมันจะเห็นนะครับว่ารอบนี้นะครับ มีสัญญาณการขึ้นเด่นชัดเนี่ยตอนช่วงประมาณสักปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นสัญญาณที่ที่ไปหาขึ้นเริ่มรอบใหม่นะครับแต่พอดูสัญญาณเทคนิคเองจะพบว่าสัญญาณเทคนิคที่เตือนประเภทถึงความสูงเกินไปของการขึ้นเนี่ยคือ
ครับ อืม
overbought เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีหลายตัวที่เตือนให้ระวังนะฮะอย่างเช่น อาร์ เอส ไอ เนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยเจ็ดสิบขึ้นไปก็เริ่ม overbought ละตอนนี้มันเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ
ขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับ
แล้วเป็นไงฮะมี divergence มีอะไรไหมหรือว่า convergence ธรรมดา
ตอนนี้ยังยังไปทางเดียวกันอยู่นะครับถ้าพูดถึง
ก็อยู่ทางเดียวกันอยู่โอเคครับ
ทางเดียวกันอยู่นะครับไปเดียวกันอยู่นะครับสัญญาณพวกระยะสั้นนะครับห้าวันสิบวันก็ตามนะครับเราดูสัญญาณพวก
ฮะ
stochastic ห้าวันสิบวันก็พบว่า
ฮะ
มันไม่ค่อยยอมปรับตัวลงนะครับไอตัวค่า K เนี่ยซึ่งปกติเขาเฉลี่ยเขาบอกว่าแปดสิบขึ้นไป
อืม
overbought เนี่ยตอนนี้ก็อยู่วิ่งอยู่แถวแปดสิบไม่ค่อยยอมปรับตัวลง
ครับ อันนี้เป็นตัว slow sto นะฮะ
อ่าโซโซนะฮะโซโซ
แล้วตัว modified sto เท่าไหร่ครับอาจารย์จอครับ
นะครับ
พอดีที่ผมเอาให้ทาง เพื่อนนักลงทุนแล้วก็สมาชิกผมดูเป็นประจำเนี่ยผมจะเอาตัว modified sto
เหมือนกันฮะ
นะโดยที่ผมเอาเกณฑ์ว่าโอ้ถ้าเกินระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนี่ overheat มากนะล่าสุดนี่เท่าไหร่ฮะ
ล่าสุดเนี่ย
ฮะ
มันมันขึ้นมาที่ที่ระดับเก้าสิบห้านะครับ
เก้าสิบห้าใกล้ๆร้อยเข้าไปเต็มแก่แล้ว
นะฮะ modified sto เนี่ยสูงเช่นเดียวกันนะ
ฮะ ถ้าปกติที่ผมเห็นหลายๆรอบที่ผ่านมาคุณฉุยคุณชอคือว่าถ้าตัว modified sto เกินระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ค่อยรอด อย่างน้อยก็จะเกิดการตกแบบถงแบบฐานนะครับทีนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือตัวอื่นยังไงบ้างครับอาจารย์ชอครับ
ครับถ้าว่าท่านชอบใช้เครื่องมือชื่อ Bollinger Band นะครับ
Bollinger Band
Bollinger Band เนี่ยที่ที่ปรับราคาหน่อยสักยี่สิบวันเนี่ยก็จะพบว่ามันชนกรอบบนก็คือ
ฮะ อืม
overbought เช่นเดียวกัน
ขอบบนที่หนึ่งสามหกสี่ พันสามร้อยหกสิบสี่แถวพันสามร้อยหกสิบห้าพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
เวลานี้ในช่วงภาคเช้านี่ทะลุขึ้นไปพันสามร้อยหกเรียกว่า overbought
ครับ
เป็นสามตัวแล้วล่ะก็คือ อาร์ เอส ไอ overbought นะฮะตัว slow sto modify sto เอาเรียกว่ากลุ่มตระกูล stochastic เนี่ย overbought แล้วก็ตัวเอ่อ Bollinger Band นะฮะ overbought เช่นเดียวกันมีตัวอื่นที่จะให้ดูไหมครับ
ครับไอตัวไอตัวที่ที่เตือนให้ระวังเนี่ยอยู่สามตัวนี้แต่จะมีตัวที่เป็นตัวที่บอกเราว่าเพราะ overbought แบบนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์พิเศษที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ ครับ อ่า อืม อ่า
และอาจจะต่อเนื่องได้อีกถ้าต่างชาติยังซื้อสุทธิ
อ่า
เป็นจำนวนถ้าสมมติว่าเขาตีว่าพันล้านเกือบทุกวันขึ้นไปเนี่ย
ครับ
โอกาสที่มันจะ overbought ต่อเป็นไปได้ครับ
ฮะอย่างอย่างรอบล่าสุดนี่ฝรั่งก็หันมาซื้อกันจัง
ใช่ครับเนี่ยเห็นว่ายอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติซื้อบางวันก็ซื้อเยอะมากเลยนะครับ
นะฮะ ครับ ฮะ อ่าวันวันเป็นพันเหรอ
ครับตอนนี้ขึ้นกับว่าเงินต่างชาติเนี่ยถ้ายังไหลเข้ามาหนักกันเนี้ยแสน
นะฮะ ฮะ ครับ
overbought เองก็อาจจะทะลุต่อเนื่องไปได้นะแต่ต้องบอกว่าความเสี่ยงมันค่อนข้างสูง
อืม ครับ ครับเอาว่าความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมาแล้วในมุมมองของทางด้าน Technical Analysis นะฮะทีนี้สำหรับคนที่ไม่เคยดูในเรื่องชาร์ตเรื่องกราฟเรื่องอะไรกันต่างๆนานาเนี่ยนะครับประเด็นเนี่ยก็อยู่ตรงที่ว่า ในส่วนของคำว่า overbought นะ bought เนี่ย B O U G H T นะฮะเป็นกริยาช่องสองของคำว่า buy นะฮะเป็น buy ก็คือซื้อนะ overbought แปลว่าอยู่ในเขตซื้อมากเกินไปคุณฉุยเวลาเราไปคุยกับลูกค้าตอนนี้พี่อยู่ในเขตซื้อมากเกินไปลูกค้าบอกดีสิมันซื้อเยอะๆมันจะได้ขึ้น ผมผมผมเลยเปลี่ยนคำไม่ใช่อีกคำหนึ่ง
ฮะว่า
overheat แต่ว่าโอ้ยร้อนแรงมากเพราะเวลานี้เดี๋ยวระวังแบบปลอดจะแตกนะฮะ
ร้อนแรงเกินอืม อ่าฮะเดี๋ยวประหลอดแตก
เออพอ เออพอมาพูดพูดพูดหลังนี่คนคนชักจะแบบเออกลัวฮะ
ฮะ
บอกว่าบอดไม่ไม่กลัว
อืม
อยู่ในเขตซื้อมากกันไหนใครซื้อมากฝรั่งซื้อเหมือนที่อาจารย์ชอว่ายิ่งซื้อยิ่งขึ้น
overbought หรือ overbought
overbought คราวนี้โอเคนี่ก็ถือว่าเป็นคำเตือนนะครับของทางเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคซึ่งผมเป็นสอดคล้องกับทางอาจารย์ชอ
ฮะ ครับ อ่า
อยู่ตรงที่ว่าสมมติถ้าเราไปดูกรอบความเคลื่อนไหวของตลาดรอบที่แล้วเนี่ยมันแกว่งอยู่ในกรอบ sideway ระหว่างข้างล่างแถวพันสองร้อยหกสิบถ้าบนที่พันสามร้อยสิบห้าเห็นได้ว่าโอ้โหกว่าจะผ่านพันสามร้อยสิบห้าใช้เวลาอยู่ประมาณสามสี่รอบ
ฮะ อือฮึ
นี้ถ้าเราวัดความสูงความต่ำนะฮะจากพันสองร้อยหกสิบถึง พันสามร้อยสิบห้าเนี่ยแล้วก็วัด target ขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ประมาณตรงนี้พอดี
อืม
พันสามร้อยหกสิบห้าบวกลบนิดหน่อยนะถ้าตัวเลขนี่ก็คือเท่ากับที่เราเห็นไปในช่วงภาคเช้าวันนี้นะอยู่แถวประมาณสักพันสามร้อยหกสิบห้าก็ถือว่ามัน
ฮะ
target แล้วในขณะที่ถ้ามาดูในส่วนของชาร์ตแท่งเทียนที่เอาแท่งเทียนครึ่งวันนะไม่ต้องเต็มวันนะ
อ่าฮะ
ดูไม่ดีนะคุณฉุยนะฮะแท่งเทียนครึ่งวันนี่เหมือนประมาณขาชี้ฟ้าหน่อยหนึ่งนะครับ
ก็คือปิดไม่ค่อยดี
ไม่ดีฮะเกิดสมมติบ่ายนี่พัวพระลงเนี่ยอาจจะจบข่าวฮะ
อ่า ก็เหมือน
อาจจะพักฐาน
เหมือนคนเหมือนคนผูกคอตาย
ถูกครับเป็น hanging man แต่ว่า hanging man หัวคอลง ชันขาขึ้น
อ่าฮะ
ถ้าลักษณะนี้ก็คือโอกาสที่จะปรับฐานเนี่ยย่อยๆมีตั้งแต่แถวประมาณพันสามร้อยสี่สิบห้าพันสามร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
เยอะๆหน่อยพันสามร้อยสามสิบลึกๆมีนะฮะได้แถวประมาณโน่นละกลับไปบริเวณที่เคยเป็น
ฮะ
peak เก่าตอนนี้กลับมาทำหน้าที่ support ก็คือแถวประมาณพันสามร้อยสิบห้า
คือคือในระยะนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของ
ครับ อ่ะ
คนเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวร้ายอะไรยังไงอ่าไม่มีแล้วก็มี
ครับ อ่าข่าวร้ายไม่มีฮะ
แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ที่เตรียมช้อนอยู่
ครับ มีแต่ข่าวดีรออยู่ครับ
อ่ามันก็เลยทำให้มันหุ้นหุ้นขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ที่คุณณัฐวุฒิเตือนก็คือว่าขึ้นมามากเกินไปแล้วลอมลงมาหน่อยได้ไหมแค่นั้นเองนะฮะ
อืมครับ เออ คือคือไม่ได้มองว่าข้างหน้าจะไม่ขึ้นนะขึ้น
ฮะ
คือสิ้นปีนี้ปีใหม่อะไรไม่คงจะขึ้นไปละพันสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเผลอๆนี่อาจารย์ชอพูดถึงตัวเลขก็แหละก่อนราชการบอกมีพันเจ็ดใช่ไหม
ครับ พันเจ็ดนะเอ้ยไฮเดิมเนี่ยเมื่อปีสามหกนะครับหนึ่งเจ็ดแปดเก้า
เออ ใช่ประวัติศาสตร์ในความทรงจำเลยครับ
นะครับ แต่ว่าผมยังมองยังรออยู่
อ่ะ ครับรออยู่ไหนๆเราตอนนั้นเราเข้ามาทันพอดี
ตอนนั้นปีสามหกเนี่ย
สามหกแล้ว
มันก็กำลังมันอยู่เลยนะฮะเพราะว่าของเรานี่เข้าตลาดกันปีสามสามสามสี่
ฮะแล้วก็ ครับก็เป็นพูดง่ายๆตอนนี้แมตช์แห่งความทรงจำ
นะครับ ครับ
นะ
จะบอกว่าเราก็อายุน้อยแล้ว
เออโอ้หน้าดูหน้าตานะยี่แปดกันทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ชอดูดูเห็นชาร์ตสวยๆเสร็จแล้วจบตรงนี้อาจารย์ชอเสร็จเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้ในตอนตอนต้นรายการคุณฉุยมีหุ้นเด่นมาให้นะครับแป๊บหนึ่งฮะดู
ฮะ อ่า ครับ อ่า อ่า
ดูตัวเลขพันเจ็ดอาจารย์ชอก่อนครับไปที่ชาร์ตกันครับ
อ่าเราดูที่กราฟนิดนึงนะครับ
ครับครับ
กราฟตอนหนึ่งเจ็ดแปดเก้า
เนี่ยดู ครับ
ครับ
ฮะ
สังเกตฮะตอนไอ้กราฟเนี่ยมันเป็นภาพ
ครับ
Head and Shoulder หัวกลับนะครับตอนที่มันทะลุแปดร้อยปั๊บเนี่ย
อืมอืม ครับ
มันมันมีโอกาสในเชิงเทคนิคที่มันพยากรณ์ว่าเอาละมันมีโอกาสจะกลับไปหาพันเจ็ดอีกครั้ง
ครับ ครับหัวหัวมันอยู่ตรงไหนครับอาจารย์ชอครับ
เนี่ยเนี่ยหัวนี่ฮะหัวเนี่ย
ผมดูไม่ค่อยเป็นฮะอันนี้หัวใช่ไหมฮะ
เนี่ย เนี่ยภาพนี้เนี่ย แล้วก็มีไหล่สองข้างนะครับ
อันนี้ไหล่
แต่พันเจ็ดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะขึ้นทันทีนะครับมันใช้เวลาเป็นปีอยู่แล้วครับมันไม่ใช่ว่าทันทีทันใดนะครับ
อื มครับครับครับ ฮ่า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  คือคือพูดง่ายๆว่าดอกนี่มีสิทธิ์ไปพันเจ็ด
ครับ
ปีปีหน้าเลยไหมมีสิทธิ์ไหม
ปีหน้าอาจจะเร็วไปหน่อย
ปีหน้าเร็วไปหน่อย
อ่าปีหน้าไปหน่อยนะครับ
เอานะแบบ
ปีหน้าพันสี่พันห้าเป็นไปได้พันเจ็ดนี่ถือว่าถ้าถึงถือว่าถึงเร็วผิดปกติ
ไม่เป็นไร นะ นะแบบสักสองปีก็ดีครับอาจารย์ชอครับ
นะครับ ครับ
ระหว่างนี้ก็ขำๆซื้อตัวนู้นตัวนี้รอไปนะฮะ โอเค
ฮะ
มามองเอาเป็นว่า long term คือ medium term คือเป็นปีสองสามปีข้างหน้าในพันเจ็ด
ยังดูดี
แต่ปีเอาว่าสิ้นปีปีใหม่ปีหน้ามีพันสี่พันห้าให้
ครับ
แต่ระยะสั้นคือเวลานี้ที่นั่งคุยกันเวลานี้เนี่ยพันสามร้อยหกห้าเนี่ยเยอะแล้ว
ฮะ
อาจจะไปปรับตัวปรับฐานถ้าปรับฐานสักพันสามร้อยห้าสิบก็ดีไปแต่ว่าลงไปลึกๆพันสามร้อยสามสิบพันสามร้อยสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวงานเข้า
ฮะ
กลายเป็นแบบมาติดรอบนี้มันค่อมรอบ
อ่า
ทีนี้ไปหุ้น
ฝากฝากก่อนนี่ก่อนได้ไหม
อ่าไปหุ้นเด่นคุณฉุยหน่อยหนึ่งครับ
ฮะ ฮะก่อนก่อนอื่นเนี่ยฝากอย่างนี้นิดนึงว่า
ฮะ ครับ
คือสมัยก่อนหนึ่งเจ็ดแปดเก้าเนี่ย
ฮะ
สมัยก่อนนี่นะ
ฮะ
นักวิเคราะห์ในในตลาดเนี่ย
บอกมองสองพันห้า
บอก มอง สองพัน ถึง สองพันสองร้อย
อ่า
แล้วร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มองไปทางเดียวกัน
อ่า ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ทุกคนมองเหมือนกันก็
ก็
ก็หันหัวกลับแล้วกันนะ
เออแปลว่าตาย แต่ว่าตอนนี้มีคนมองขึ้นมองลงสวนทางกันอยู่เหมือน
<laughs> ยังยังพอเล่นได้
เหมือนผมคุณฉุยคุณจอเวลานี้โอเคคุณเล่นได้
เออโอเค
ไปคุณเด่นจับตามองก็คุณฉุยครับวันนี้ครับ
ครับ ฮะ ครับ
อ่า
หุ้นที่กำลังดูอยู่นะครับตอนนี้นี่ก็อย่างเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านะครับเราคุยกันเรื่องของ
ครับ ครับ
ซี พี เอฟ ซี พี โอ
ซี พี เอฟ ซี พี โอเป็นหุ้นที่แบบยอดนิยมตัวนึงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็อืดมาเรื่อยๆนะครับ
นะฮะ ครับ ซี พี โอ เนี่ยอาจารย์นิเวศซื้อไว้ประมาณสักสิบบาทสิบบาทห้าสิบ
นะ
ยี่สิบสองล้านหุ้น
หลายปีแล้ว
ยี่สิบสองจุดห้าล้านหุ้น
ประมาณปีสี่หกสี่เจ็ดนะฮะซื้อไว้เยอะเลยครับ
ครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้
ขายยัง
ให้ stock dividend มา
ฮะ
นะครับก็จะเป็นสี่สิบห้าล้านหุ้น
ฮะ
ตอนนี้ ลองคำนวณแล้วกันสี่สิบห้าบาท
ฮะ ฮะ
คูณด้วยสี่สิบห้าล้านหุ้นได้เท่าไหร่
ครับ รวยว่างั้นเถอะรวยหรือบอกดิแกรวยอยู่แล้ว เห็นว่าล่าสุดที่สามพันล้านแล้วพอร์ตอาจารย์นิเวศ
เฉพาะตัวนี้ตัวเดียว
ตกลงยังอยู่นะยังอยู่ยังไม่ขายไม่
ยังยังอยู่จะขายทำไม
ไม่ไม่เหมือนไอทีตะวันนานะ
อ่าไม่ไม่ไม่อ่า
โอ้อันนั้นไปแล้วลงกันหวบเลยทีเดียว
ฮะ อันนั้นไอทีนั่น
ครับ
เพราะว่าเจอคู่แข่งเยอะแต่ถ้าเรามาดู
ฮะ
ซี พี โอ เนี่ยคู่แข่งเป็นยังไง ซี พี โอ ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มไปธุรกิจนี้ธุรกิจ อาหารพร้อมรับประทาน นะฮะพวกเบเกอรี่พวกติ่มซำพวกอาหารแช่แข็งอาหารแช่เยือกแข็งอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม ครับ อืม
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ตอนนี้โดยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าที่ผลิตถูกจัดจำหน่ายเข้าสู่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น โดยตรงในในบริษัทในเครือของเขาก็คือ
อืม
ซี พี อาร์ เอ เอ็ม นะก็ ซี พีแรม
อืม
เนี่ยนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็จะมีการว่าจะ ขยายกำลังการผลิตโดยใช้งบประมาณประมาณ สองหมื่น ล้านบาท
อืม
นะครับแล้วเดิมเนี่ยมีกำลังการผลิตอยู่ประมาณโรงงานอยู่หกแห่ง
ครับ
ก็จะเตรียมเพิ่มเป็นอีกเจ็ดแห่ง
อืม
นะฮะแล้วที่บอกโดดเด่นก็คือว่าธุรกิจ food service เนี่ยนะฮะ
ครับ
margin ดี
อืม
โอ้ย margin เนี่ยนะฮะ
อืม
ค่อนข้างดีในงวดเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สัดส่วนในการขาย food เนี่ยนะฮะของใน
อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย
แหมยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่
ของยอดขายเลยนะ
ถือถือว่าดีทีเดียวนะฮะ
ครับยอดขายเลยนะ
ครับ
แล้วมี gross margin ก็คือกำไรขั้นต้นเนี่ยนะฮะ gross profit margin เนี่ยอยู่
ครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้สามห้าเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเป็นเรื่องยอมรับได้นะฮะ
โอ้โห เออ
นี่ผมผมฟังนี่ผมนึกว่าจะห้าสิบด้วยซ้ำ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือคือเนื่องจากว่าเอากำไรไม่เยอะไงนะเขาบอกว่า gross profit margin ประมาณสักสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> ฮะ อืมอืม โอ้สามห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็รอแล้วรู้แล้วครับ
นะฮะโอ้สุดยอดเลยนะครับแล้วก็เขาเอ่อ
ฮะ
ซี พี แรม เนี่ยเขาจะ
ครับ
ส่งให้กับทาง ซี พี เอฟ เป็นตัวหลัก
อืมครับ
นะฮะนี่ก็ แล้วก็จะมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นอีก
ครับ ครับ
นะคาดว่าอาจจะขยายสาขาเพิ่มประมาณสักแถวหมื่นหมื่นสาขา
ฮะ
นะปีนี้ช่วงนี้เขาจะขยายตอนนี้ปัจจุบันอยู่
อืม
หกพันแปดร้อย สาขา
เหรออ๋อคือตอนนี้มีหกพันแปดร้อย
นะครับ อ่า
จะอัพเป็นปีหน้าเนี่ยสองห้าหกพูดเหมือนไกลนะยังไม่กี่วันเนี่ย
อ่า อ่าอีกห้าถึงหกปีอีกห้าหกปี
เอออ๋อห้าหกปีแล้วเป็นเหมือนสาขาโอเค
ห้าหกปี ให้เป็นหมื่นสาขา
ครับ
ทีนี้เขาใช้วิธีการแบบนี่คือของทาง
อืม อ่า วอเกอร์
เอเชียพลัส
เอเชียพลัสเขาประเมินราคา
นะเขาให้มองเขาบอกว่าเขาบอกว่าให้ใช้ตัว
อืม
discount cash flow เนี่ยนะฮะโดยใช้ต้นทุนเนี่ยหรือ
ครับ ครับ
ดับเบิลยู เอ ซี ซี ประมาณสัก เก้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
นะฮะแล้วก็ terminal value เนี่ยอยู่ growth อยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ่า
เขาบอกมองเป้าไว้ที่ประมาณห้าสิบสองบาท
ห้าสองบาทเวลานี้อยู่แถวประมาณสี่สิบห้าสี่สิบห้าไปห้าสิบห้าบาทห้าสองก็เจ็ดบาท
อ่า อ่า อ่าก็วันก่อนเนี่ยเราคุยกันอยู่ประมาณสัก
เออ
สี่สิบถึงสี่สิบสอง
โอเค
นะฮะตอนนี้จะถ้ามองขนาดนี้นี่ก็ราคาน่าจะยังมีมี
นะฮะ ครับ ครับ
upside อยู่
แล้วดูกราฟไปเลยครับอาจารย์ทอครับจะไปได้ไหมดูแล้ว
นะครับ แล้ว แล้วทาง เอ่อ เค จี ไอ เนี่ยเขามองว่าเป็นตัว
ครับ
leader ของกลุ่ม Convenience Store ด้วยนะฮะแล้วก็
อืม
earning ของเขามอง growth ไว้
ครับ ฮะ
ในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่
ครับ
ตัว growth ซีเอ
ครับ
จี อาร์ มองไว้ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอเค
ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
เอออาจารย์ฉุยคุณฉุยให้มิติมุมมองเรื่องของ fundamental ปัจจัยพื้นฐานไปแล้วนะ
อ่าฮะ
ก็คือว่ามีเรื่องดีอย่างนี้งั้นโดยเฉพาะในธุรกิจทางด้านอาหารแล้วก็ ในเรื่องของ valuation ก็ห้าสองนี่มาดูชาร์ตนิดหนึ่งกับทางอาจารย์ชอครับเป็นไงครับอาจารย์ชอครับมีสิทธิ์ไหม จะไปห้าสิบสองเนี่ยนะครับ
คือในแง่ของชาติเองนะครับถ้า
ครับ
ตอนนี้ถ้าถ้าเขาสามารถจะเลี้ยงตัวได้เหนือ สี่สิบห้า บาทไม่ไม่ต่ำกว่า
ครับ
สิบห้า บาทอีกนะครับ
ครับ
มันก็จะมีโอกาสไปถึงไอ้ตรงเป้าด้านบนที่พูดห้าสิบสองได้นะครับ
นี่ new high อย่างครับในรอบนี้
ใช่ครับ สร้างยอดยอดสูงกว่ายอดเดิมยอด
new high แล้วเนาะ
อ่า
เดิมมันยอดเดิมมันแค่
อ๋อ high
สี่สิบสี่ นะครับ
high เก่าสี่สี่เจ็ดห้าอ๋อตอนนี้
สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้านะครับตอนนี้ตอนนี้
new high แล้ว
ไอ้ครึ่งวันเอง
วันวันที่สี่สี่เจ็ดห้าคือวันที่
ครับ
split วันที่แจก
ครับ
stock dividend
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
อ่ะ
ตอนนี้
แสดงว่าถ้าถ้าขึ้นไปไปเท่าไหร่ครับอาจารย์ชอครับได้ดีสุดๆเนี่ยมีห้าสองให้ไหมตามที่ว่าในเรื่องของ valuation ในเรื่องของ fundamental
มีห้าสองมีครับ
มีนะเออเห็นตัวเลขห้าสองโผล่มานี่แถมมีมีแถมแถมด้วยนะมีห้าหกเจ็ดห้าด้วย
มีครับ
แต่ห้าสิบห้าห้าสิบเจ็ดบาทเนี่ยได้
อ่าเราเราดู consensus ของนักวิเคราะห์ที่โบรกเกอร์ที่เขาให้กันมาถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ย
อ่ะ ไกลเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณสี่สิบเก้าบาทห้าสิบบาท
สี่สิบเก้าบาทนะเอาเวลานี้ก็สี่สิบห้าหลึงนี่ก็ถือว่ายังค่อนข้างที่ undervalue คือต่ำกว่าปัจจัยมูลค่าปัจจัยพื้นฐานอยู่
แต่ถ้าคนที่บอกว่าเอ้ยมันราคามันวิ่งมาอย่างเดียวเลยไม่ลงเลยเนี่ยรอมันลงมาแล้วกันนะ
ครับ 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 ปัญหาอยู่เวลานี้overbought อย่างครับอาจารย์ชอครับหรือว่ายังตามได้อยู่ไหม
เนี่ยถ้าถ้าดู
นะฮะ
อาร์ เอส ไอ นะครับอาร์
ครับ
เอส ไอ จะพบว่ามันมันเกิน เจ็ดสิบ แล้วตอนนี้ เจ็ดสิบห้า อยู่นะครับโอเวอร์อ่า
ถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดห้าก็ค่อน bought แล้วพูดง่ายๆนะฮะ
เริ่ม เริ่มข้างอ่าเริ่มข้างมีสา overbought ของ อาร์ เอสไอ แล้ว
ครับแล้วเอ่อก็ นี่นี่ก็เป็นตัวหุ้นเด่นที่แนะนำไปแต่ว่าทางคุณฉุยเตรียมไว้หลายตัวเลยอีกสองสามตัวนะครับ
ครับ อ่าตัวต้องพูดเร็วหน่อยเวลาใกล้จะหมดละ
อ่า ครับ จริงๆวันนี้ขอฝากหน่อยนึง
ซี พี เอฟ ฮะ
ปู
อ๋อน้องปัว
มาแล้วมาแล้ว
นายกเหรอ
บาวฮะเหมืองบ้านปู ลงมาหนักเลยกันเมาเหมาปีสามสี่ปีก็ไปแล้วเนี่ยโอ้เห็นกระเตื้องขึ้นมาเหนือสี่ร้อยเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้วันนี้นะครับต้องเอาหน่อยหนึ่งนะ
โอเค ฮะ ฮะ บ้านปูก็
ฮะ
น่าจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้ว
ว่าว่าอย่างนั้นนะ
นะ
ตัวฮะ
ราคา ถ่านหินอะไรต่างๆน่าจะเริ่มฟื้นตัว
ฟื้นแล้ว
หากว่าเศรษฐกิจโลก
ครับ
เริ่มฟื้นขึ้นมา
ครับ
ที่เราคุยกันวันก่อน
อ่าฮะ
ว่าเมืองจีนเนี่ยถ้าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวเนี่ย
อืม เออ
พวกเนี้ยเป็นพวกเอ่อ่
ใช
เอ่อเขาเรียกอะไรบริโภคหลักเลย
เป็นพวกเรียกว่าหลักในกลุ่มนี้เรียกว่าเป็นพวก
อืม
commodities นะฮะ
ฮะ
เรียกกันแบบลำลองลำลองเรียกชื่อเล่นพูดง่ายเรียกว่าเป็นกลุ่ม China Play
ฮะ
กลุ่ม China Play คือว่าถ้าเมืองจีนเวลาเขาอยากกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจฟื้นตัวในส่วนใหญ่เขานำเข้าสินค้าทุนสินค้าวัตถุดิบอุปกรณ์นะครับรายหลักๆที่เคยได้ benefit เนี่ยสักสามสี่ห้าปีย้อนหลังหนึ่งถ่านหิน
อือฮึ
นะฮะอย่างว่าปูเนี่ยสองยางพารา
ครับ
อย่างพวกอะไรทีรับใช่ไหม เอสที
ฮะ
เอ นอกนั้นก็เป็นพวกปิโตรเคมนะฮะอย่าง ไอ อาร์ พี ซี พี ที จี ซี อะไรต่างๆพวกนี้แต่ปรากฏว่าหลังจากที่จีนกลัวฮะเศรษฐกิจร้อนแรงเกินเหตุออกมาตรการการเงินการคลังชะลอเศรษฐกิจนี่ก็วูบ
ฮะ ครับ
โอ้โหเหมืองบ้านปูเคยอยู่ประมาณเกือบเก้าร้อยลงมาต่ำสุดสามร้อยห้าสิบ
ก็ไปเจอหงสาเข้าไป
อ่า แบบมาเจอดอกสุดท้ายด้วยนะผม แต่แต่ล่าสุดที่เห็นบอกว่าจะทำเรื่องอุทธรณ์แล้ว
อ่า
ถ้าตามธรรมเนียมเนี่ยคดีอย่างนี้เนี่ยของบ้านปูบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสักหกปีนับไปเลยครับ
ครับ
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์
คืออย่างนี้
เอวานห้าหกปีนับไปเลยปีสองพันร้อยหกสิบไปจบเพราะนั้นระหว่างนี้เล่นไปเถอะ
อ่าเหมือนเหมือนอะไรไหม
<laughs> ฮะ
เหมือน ที พี ไอ โพลีนตอนนั้น หกพันเก้าร้อย ล้าน
ได้
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
พอก็สู้กันไปสู้กันมาสู้กันมาแต่ทีนี้
ครับ ครับ
fundamental ของตัวทางบ้านปูเองก็ต้องพยายามบู boost ขึ้นมา
ไปไปไงฮะเอาเอานิดนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นะฮะเขาก็ยังมองกำไรสุทธิใน quarter สี่เนี่ยลดลงนะครับน่าจะลดลง
อ่ะ อ่ะ
นะเพราะเพราะว่ารายได้ธุรกิจหลักที่ลดลงแม้ว่า
อ่ะ
ยอดขายถ่านหินจากอินโดนีเซียใกล้เคียงกับไตรมาสสามที่ประมาณสักเจ็ดล้านตัน
ครับ
แต่คาดว่ายอดขายราคาถ่านหินเนี่ยจะลดลงเหลืออยู่ประมาณแปดสิบสองเหรียญต่อตัน
ฮะ ฮะ
นะฮะก็ลดลงประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ quarter ต่อ quarter
ครับ
ถ้าเทียบกับ ปีต่อปีก็คือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะแล้วก็ส่วนแบ่งเรื่องของธุรกิจโรงไฟฟ้านะฮะที่ลดลงตามฤดูกาลแล้วก็มีการหยุดซ่อมโรงไฟฟ้า
อืม
บี แอล ซี พี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นดูผลประกอบการงวดเก้าเดือนเนี่ยคิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่ประมาณการไว้ที่ประมาณสัก
อืม
เก้าพันสามร้อยล้าน
เอาว่าไม่ดีหรอกสรุปแล้วอ่ะคือถ้าดีนี่ผิดปกติฮะ
นะฮะ ฮะ อ่า
ถ้าไม่ดีปกติ
แต่เขาก็ยังแนะนำ
<laughs> ฮะ
นะแนะนำลงทุนระยะยาวเพราะว่า downside risk เนี่ยค่อนข้างต่ำแล้วแล้วก็
downside risk คือความเสี่ยงที่ว่ามันจะลงเนี่ยมันน้อยแล้วเรื่องของเรื่องนะครับ
เขามองไว้ที่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แล้ว consensus ของนักวิเคราะห์ก็มองไว้ที่
เขาให้เท่าไหร่ฮะ
สี่ร้อยห้าสิบ เหมือนกัน
สี่ร้อยห้าสิบบาทเวลานี้เนี่ยโอ้วันนี้ถือว่าขึ้นดีนะ
โทษทีโทษทีโทษสี่สี่ห้า
วันนี้เนี่ยหุ้นตัวนี้ขึ้นมาสี่ร้อยสิบแปดบาท
สี่สี่ห้า ครับ
การเกินสี่ร้อยสิบแปดบาทในทางเทคนิคที่ผมดูว่ามีนัยยะนะคุณฉุย
ครับ
เหตุก็คืออย่างนี้ถ้าเรามองด้วยเรื่องของที่ดีดาวเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้ามองด้วยที่ดีดาวนี่ถือว่าหนึ่งเป็นการทำ
ฮะ
new high เป็นครั้งแรกนับในรอบสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
ที่ราคาลงมาแบบไม่ไม่เคยราคากระเตื้องขึ้นเหนือ high เก่าได้สองก็เป็นเรื่องของ price pattern รูปแบบราคาเนี่ยดูเหมือนแบบหัวบ่า
อืม
หงายนะฮะก็คือ head and shoulder bottom ไปตัวจริงเสียงจริงจานชอครับดูหน้าตาเป็นไงครับเหมือนบ้านปูฮะ
pattern กราฟเป็นยังไง
pattern แล้วก็
อ่าเริ่มเป็นรูปตัวยูแล้วนะ
พอดีคุณฉุยฟันธงไปแล้วเมื่อกี้บอกท่าทางจากอะไรนะฮะ
ผ่านพ้น
ผ่านพ้นจุดต่ำสุดมีสามร้อยห้าสิบบาทแต่พูดแปลเป็นไทยคือคุณจะไม่ได้เห็นอีกแล้วราคานั้นนะฮะในคุณฉุยก็ฟันธงแล้วนะ ถ้าถูกรอบนี้นี่ยกเครดิตให้เพื่อนผมนะคุณฉุย อาจารย์ชอดูหน่อยครับเป็นไงครับ
ครับ
มันมีทั้งรูปเล็กรูปใหญ่นะครับเอาเอา
ฮะ
ครับ
เอาพวกรูปเล็กๆก่อน เล็กๆก็คือแบบน้อยๆหน่อยก็คือประมาณนี้
ครับ
แบบ head shoulder แบบ
อืม
หงายขึ้นฮะน้อยๆหน่อยก็แถวใกล้ๆจุดว่าสี่ร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับสี่สี่ห้า
ก็
สี่สี่ห้า
ก็คือเท่ากับราคาประเมิน
เล็กๆนะสี่สี่ห้า
valuation ทางด้านปัจจัยพื้นฐานง่ายๆนะครับ
ครับครับแต่ถ้าท่านมองเป้าที่ใหญ่ขึ้นนะครับ head shoulder รูปใหญ่เนี่ยมันอาจจะออกมาเป็นเป้าที่สูงขึ้นกว่าที่ว่า
ฮะ อืม เหรอ
เกิดจะขึ้นมาตรงนี้
เท่าไหร่ครับ
นะ
ครับ
จะขึ้นเป้าแรกสี่สี่ห้า
อุ้ยเกินห้าร้อยเลยนะ
แล้วนี่เป็นเป้าที่สองก็เป็นประมาณ
ประมาณห้าร้อยสิบบาท
เป้าสิบบาทนะครับ
ครับเอาละครับเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ติดหุ้นตัวนี้เอาไว้นะฮะ
ฮะ
คำถามนี่เอาแบบสรุปเลยคุณฉุย
ครับฮะ
มีคนติดหุ้นตัวนี้อยู่ทั้งประเทศ
ครับ
เนี่ยผมดำริว่าจะตั้งสมาคมผู้ติดหุ้นบ้านปูแห่งประเทศไทย
อ่า
อยู่นะ
ครับ
ถ้าติดเอาไว้เนี่ยทำไงหนึ่งถือต่อสองซื้อเฉลี่ยสาม ขายเหอะแล้วก็เปลี่ยนตัวเอาไงฮะถ้าดูถ้าดูในเรื่องของ fundamental แล้วก็พื้นฐานตรงนี้
คือ คนที่ติดอยู่เจ็ดร้อยเนี่ยถามว่าขายได้ไหมเนี่ยคือเป็นลม
เป็นลมฮะ
อ่าก็วิธีการก็คือว่าซื้อแถวๆนี้ขึ้นไปนะฮะบางส่วนแล้วเอาส่วนที่กำไรขายทิ้งออกไป
ครับ ครับ เออ
นะเป็นการเวทเวท
เออ เอาเป็นเป็นการเวทเฉลี่ยนะฮะแล้วนี้มันก็มักจะมีคนชอบถามกันต่อไปนี่คำถามสุดท้ายในจบรายการแล้ว
อ่า ฮะ
รอกลับไปสามร้อยห้าสิบเหมือนเดิมแล้วค่อยซื้อตอนตอนนี้โอ้ตอนสามร้อยห้าสิบไม่ชวนซื้อมาซื้ออะไรสี่ร้อยกว่า
มัน มันคงจะลำบากหน่อยหนึ่งตอนนี้
ลำบากแล้ว
อ่าลำบากหน่อยหนึ่งก็คงต้องรอ
นะฮะ ครับ
นอกจากว่ามี panic อีกรอบหนึ่ง
อ่า ก็ถือว่าโอ้นี่ดีจะตายแล้วที่ที่มันทำจุด
นะ ฮะ
bottom out แถวสามร้อยห้าสิบบาทแล้ว
ครับ
แล้วก็ราคาขึ้นผ่านแนวต้านไปแล้วนะ
อ่าแล้วอีกสองตัว
สองตัวนี้เวลาเวลาไม่พอคุณฉุยครับเอาสั้นเลยครับ
C C ซี พี เอฟกับไอทีดี
เอาสั้นๆเลยครับผมครับสามสิบวิฮะเอาด่วนเลยครับ
นะแค่นั้นเองนะครับซี พีเอฟไอ ที ดี นะก็เขามองว่า
ครับ
ทาง ไอ ที ดี เองนะครับ น่าจะมีผลบวกเรื่องของทวาย
ครับ
นะก็มีการเซ็นทวงทวายอะไรกันนะเป้าของ
ครับ
Financial Cyrus มองไว้ที่สี่บาทสี่สิบตอนนี้ก็ใกล้เคียงแล้ว
ครับ
นะแล้วก็โบรกเกอร์ส่วน นะฮะ เขา เริ่มมองเป็น positive กันมากขึ้นนะราคาถัวเฉลี่ยเขามองว่ามองประมาณ
ครับ
สี่จุดสี่หก นะครับ
สี่สี่หกนะครับล่าสุดนี้ราคาในกระดานสี่สามสี่นะครับ
ครับแล้วก็ ซี พี เอฟเองนะครับ
ครับอ้าวเอาตัวสุดท้ายแล้วครับครับ
ซี พีเอฟ ก็มองไว้ที่ประมาณถัวเฉลี่ยของโบรกเกอร์นี่นะฮะเขามองไว้ที่สี่สิบบาท
ครับ สี่สิบบาทนะฮะ
นะ อ่าตอนนี้ สามสิบสี่บาท
เวลานี้ในกระดานประมาณไม่ถึงสามห้านะฮะยังมี
ก็
upside อยู่
เริ่มเป็นรูปยูเทิร์นละถ้าเผื่อผ่านสามสิบสี่บาทห้าสิบได้ก็โอเค
นะครับ อาจารย์ชอดูนิดหนึ่งครับ ฮะ นี่ก็หน้าตาของนี่นะครับคุณฉุยพูดมาวันนี้หุ้นเด่นมีอยู่ ซี พี โอ นะฮะตัว ไอ ที ดี นะครับ ซี พี เอฟ แล้วบ้านปูนี่ฟันธงไหมจบละ
ฮะก็น่าจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดแต่ทีนี้จะได้
ฟันธง นะครับ ถ้ามันขึ้นถ้ามันขึ้นไปยาวๆนี่ยังไงให้เครดิตคุณฉุยหน่อยนะครับ
อ่า
ครับอาจารย์ชอเป็นไงครับดูตัว ซี พี เอฟ โอเคไหม
ครับคุณชอด่วนเลยฮะ
ได้ครับครับ
ครับภาพภาพเนี่ยเริ่มดีขึ้นฮะตอนนี้ก็เหนือค่าเฉลี่ยหลายเส้นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยขอให้ขึ้นชนะยอดเดิมตรงสัก
ครับ
สามสิบหกจุดห้า ได้ด้วยเนี่ยก็จะทำให้มีแรงในการขึ้นต่อไปได้อีกนะ
จะไปเลยนะเออ อ่าน่าจะไปน่าจะไปได้เท่าไหร่ครับ
ขอให้พ้น ถ้าพอพ้น สามสิบหกจุดห้า แล้วยืนได้เนี่ยแถว
ครับ
สี่สิบสอง เนี่ยมีโอกาส
ครับเอาใครมีตัว ซี พี เอฟ เดินพวกกระพันรอกันหน่อยนึงนะครับนะฮะอย่าเพิ่งใจขาดนะฮะ <laughs> มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ถ้าเบรกเอาแถวหาหกบาทจะไปสักสี่สองนะครับนี่คือช่วงรายการเพื่อนนักทุนกับผมณัฐวุฒิ รุ่งวงษ์แล้วก็วันนี้ได้รับเกียรตินะฮะจากเพื่อนร่วมรายการของเรานะครับมาสนับสนุนกันคนละตุ๊บคนละตับคุณฉุยฮะแล้วก็ทางอาจารย์ชอโชติวงศ์นะครับลาท่านผู้ชมเพื่อนคุณไปเวลาเท่านี้นะครับพรุ่งนี้พบกับรายการเพื่อนนักทุนปกติเวลาเดิมนะครับโชคดีมีกำไรปลอดภัยการลงทุนทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ